สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ นี่นะคะ ที่สวนเราเป็นศิลานักปราชญ์หน้าเทพเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เลย ฟอร์มสวยมาก นี่นะคะ ดูทีละใบเลยนะคะ ชัดไหมคะ นี่ อันนี้เป็นลายใบเลยนะคะ ลายเทพเลย ด่างเทพค่ะ ต้นนี้สวยไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้กะไว้ว่าจะส่งประกวด แต่คอยดูว่าเมื่อถึงวันแล้วจะส่งได้ไหม นี่นะคะ ด่างเทพมากเลยนะคะ นี่เลย ที่สวนมีจำนวนแบ่งด้วยนะคะ ให้ดูทีละต้นนะคะ นี่ต้นลูกที่ผ่านะคะ อยู่ในกระถาง4ค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นที่1ให้ดูชัดๆ นี่ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นี่ต้นที่2นะคะ ต้นที่2จะออกชมพูหน่อยนะคะ แต่ว่าด่างสวยทุกต้นเลย ต้นที่3ต้นที่3นี่ชมพูหวานมากๆเลยนะคะ ด่างเทพๆเลยค่ะ นี่นะคะ เอาใหม่นะคะ 1 2 3นะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ หน้าเทพๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ต้นแม่นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด่างสวยเหมือนแม่ทุกต้นเลยนะคะ ศิลานักปราชญ์เนี่ย เป็นบอนตัว แรร์ไอเทมเลยนะคะ ด่างสวยมาก ใครยังไม่มีเก็บสะสม ตอนนี้ต้องเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาดีมาก เพราะว่า เนี่ย เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย แพงมากเลยนะคะ ต้นเล็กก็ หลักพันเลยทีเดียว ตอนนี้ที่สวนเรามีแบ่ง ต้นละ590เท่านั้นค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ 1ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างเลย คลิปต่อไปที่สวนจะพาไปดูบอนสีที่มีชื่อว่าอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องบ้านสวนศศิภาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ